ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ก็มาคุยในรายการของวันที่สิบแปดธันวาคมต่อไปเพราะเรื่องยังไม่จบคือนิมิตไี้ดีคุ้มได้หลายวันวันที่พูดนี่เป็นวัน,เป,น,วนเป็นวันที่ยี่สิบธันวาคม 2, สองพันห้ารอยส่สเอ็ด <c oughs> อพูดถังตอนที่แล้วมา นางฟ้าประทูเธอก็ทาบทามทึงเรื่องรัชเทราชาเทวศิตานางเทพธิดาเข้าตอกแต่ว่าตอนนี้ให้ชื่อว่านางฟ้าหมอดูสำหรับเรื่องราวของนางฟ้าหมอดูในเที่ยงนิดหนึ่งก่อนเอาเรื่องราวของรัชเทวธิดามาพูดกันก่อน เพราะว่าเป็นนางฟ้าตัวอย่างในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปนนามาเรื่องของเธอมีอยู่ว่าเธอเป็นลูกคนจนไม่รับจ้างเฝ้าไร่อ้อยของเจ้านายนำอาโคตออกไปเพื่อจะกินเขาก็คิดว่าในตอนเช้ากว่าคงจะคนจะไปส่งอาหาร ถ้าก็ส่งสายไปเราก็หิวนำข้าตอกที่ไม่มีน้ำกะทิไปเพื่ออยากกินแต่ก็เป็นการวันนั้นเป็นเวลาพอดีที่พระมหาไกรศพพระสา,สาวกองค์สำคัญขององค์สมเด็จพระสัมาสม,สม,มาทัมพุทธเจ้าออกจากนิโรธาสมาบัติและออกจากนิโรธาสมาบัติในบรรดาท่านพุทธบริษัท เข้าสมาบัติหลายวันออกก็ไม่เป็นตามเวลาที่เขาบินาบาตกันอายสายไปไปบินาบาตไม่ทันเขาก็ต้องนั่งใช้ทิพยจกักรยานว่าเราจะไปรับบาตรที่ไหนใครจะให้เราวันนี้เวลานี้พระอื่นเขากลับจะบินาบตหมดแล้ววันสายแล้ว สาวอโองทุ่งขัญก็องค์ทุ้เด็ดประบัทีแก้กฏทราบว่าหญิงสาวน้อยสาวรุ่นรุ่นนยความเป็นสาวยังน้อยเธอเฝ้าไร่อ้อยอยู่ที่ตรงโน้นเธอมีข้าตอกไม่มีน้ำกะทิตุน,นึ่งขันเพื่อจะมากินเวลาเช้าแต่แต่ว่าถ้าเราไปบินอบาตเธอพร้อมจะถาไวายเพได้มีการทำบุญ การจริงไม่ตั้งใจจะเบียดดินต้องดูก่อนว่าถ้าเขาให้แล้วเขาเดือดร้อนไหมก็ทราบว่าการให้แล้วเรื่องอาหารเขาไม่เดือดร้อนแต่ท่านจะทราบหรือเปล่าว่าให้แล้วท่าจะตายอาจจะทราบตึงจึงตั้งใจมาโปรดคนนี้มาโปรดมาโปรดโดยตรง เมื่อเหาะมาในอากาศใกล้จะถึงก็ลงเดินเหาะให้ชาวบ,บ้านเห็นไม่ได้เป็นการสแสดงปฏิหารคนจะติดหอะเมื่อเธอเห็นเข้าเธอก็มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนจนบางโอกาสที่เราเห็นพระแล้วก็ไม่มีของถวายไม่ได้ทําบุญกับเขาบางโอกาสที่เรามีของแล้วก็ไม่เห็นพระเราคนจนหาพระยาก วันนี้เรามีเขาตอบด้วยที่พระท่านก็มาด้วยขอถวายวพระเถอะตอนสายมันสายมันด้หิวขึ้นหน่อยเขา,าให้อาหารให้ช้าไปก็ไม่เป็นไรพอทนได้เธอก็นำเขาต่อไปนั่งกระยงพนมมือกล่าววาจาว่าเขาหยุดก่อนเถิเดเจ้าข้า,าพระพระมหาการสพท่านก็หยุด จุดแล้วเธอก็เดินเข้าไปใกล้น้อมเขาตอกก็เถอไหวค่อยๆบรรจงเขาตอกเทลงในบ่เขาระมหากาศสเมื่อเธอเสร็จแล้วก็นั่งกระโยงพนะมือด้วยความเคารพกล่าววาจาว่าทำรรใดที่พระคุณเจ้าเห็นแล้วขอฉันเห็นทำนั้นด้วยเถิดเจ้าค่ะพระมหากรสก็ให้พรว่าเอวังโหตก เพื่อแปลเป็นใันความตามภาษาไทยว่าเธอปรารถนาสิ่งใดค่อยได้สิ่งนั้นสองความปรารถนาเพียงเท่านี้แล้วพระมหาอุสกศก็หลิกไปเธอดีใจที่ได้ทำบุญขณะที่เดินออกไปความจริงมันมีงูงูเห่าตัวหนึ่งเขาไม่บอกงูเห่าเขา่ากงูพิษร้ายมีงูที่มีตัวพิษร้ายอยู่ตัวหนึ่งมันนอนอยู่ที่ตรงนั้น พระบาทก็ศพมายืนอยู่มันฉกัดไม่ได้พระติจีวรสาวน้อยเดินออกไปเธอเดินด้วยความสงบงูก็ไม่ตกใจแต่ว่าพอใส่บารแล้วพระพระหาทก็ศกลับทั้งความดีใจที่เธอได้ทําบุญที่เรกากล่าวก็ว่ามีปีติในการทําบุญคําว่าปีติแปลว่าอิ่มใจชื่นใจ ก็ดีใจก็โดดโลดเต้นเสียงก็ตึบตับตึบตับตึบตับเจ้างูมันตกใจผองขอเข,า,เขาม่เห็นเข้า,ขา,ขาก็ฉกัดเธอก็ล้มลงถึงกับความตายเพราะการทำบุญของเธอในชีวิตมีครั้งเดียวในชีวิตแต่ว่าถึงว่าจะมีครั้งเดียวแต่ว่าคือเธอตายด้วยกำลังขบมญจริงๆนั่นคือจิตใจจับบุญเต็มอัตราคือมีปีติเต็มที่ ถึงกับกระโดดโลดเต้นก็เลยไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสถีวโลกมีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารรอบๆวิมานของเธอก็มีขันทองคำเต็ไมไปด้วยเขาตอกทองคำห้อยเต็มไปหมดนี่ระบรรดาเทพุทธวิสัทตามที่นางฟ้าประทูเธอบอก ว่าการที่เห็นหม้อของเธอก็ดีเห็นเบนโตของเธอก็ดีที่เป็นทองคําประดับเพชรให้รอบวีมานก็เพราะว่าเธอถวายสังฆทานหลายครั้งราชาเทวีดาถวายครั้งเดียวก็มีรอบวีมานืี้กันเป็นของอัศจรรย์ในเมืองสวรรค์ต่อไปนี้ก็มาคุยกันถึงนางฟ้าหมอด,ดูนางฟ้าคนที่สาม เธอขยับเข้ามานางฟ้าปลาทูก็ถอยไปจบเรื่องของเธอแล้วเข้ามาเธอก็กลบับเธอถามคั้นแรกก็คำแรกว่าจำฉันได้ไหมเลยตอบเธอแบบสปบายกเวลานี้ฉันยังเป็นคนจำเธอไม่ได้ ถ้าทันเป็นเทวดาอาจจะจำเธอได้เพราะเธอสวยเธอก็ยิ้มเธอก็บอกว่าชอบพูดล้อบแบบนี้อยู่เสมอในสมัยที่ฉันยังไม่ตายก็ชอบพูดแบบนี้ชอบพูดว่าเวลานี้ฉันแก่แล้วถ้าไม่แก่ฉันจะแต่งงานกับเจ้าสาวสักพันคนในคราวเดียวกันซึ่งชอบพูดในสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้ แต่ล้อเล่นนี้เกิดความสนุกเธอก็ตอบว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์ฉันเคยทำบุญกับท่านและก็เคยเจริญรกรรมฐานกับท่านแต่ว่าการเจริญกรรมฐานของ่ันใช้หลายวัดฉันศึกษาวัดต่างๆมาก่อนหลายวัดฉันชอบเจริญสมาธิ แล้วก็ต่อมาเมื่อข่าวของท่านแปลกฏขึ้นแข่งกันเลยไปฝึกซือศึกษาที่ท่านโดยแต่ผลที่การเจรเิญสมาธิอยู่เรื่อยๆมีผลอย่างหนึ่งนั่นคือได้ทิพยจกุยญาณต่ความจริงคำว่าทิพกุญญาณจะไม่สามารถจะจมใสเท่าพระอรหรันท่านนั่นก็ไม่เป็นไร ก็พอใช้ได้ตามสมควรแล้วก็เลยทำทำ,ทำกรรมาฐานเรื่อยมาจิตเป็นสุขความจริงทิญยานนี้ช่วยจิตเป็นสุขมากวันไหนถ้ามีการแห้งแล้งทางใจเกิดขึ้น,นหรือหงอยเหงาทางใจเกิดขึ้นความหถูถูทางหูถูทางใจเกิดขึ้นก็ใช้ทิพยานเป็นเครื่องปลอบ ก็หมายความ่าหาทางเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นพรมเห็นพระแล้วก็คุยกับท่านท่านก็คุยด้วยฉันก็คุยกับท่านสร้างความเพลิดเพลินเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรมก็ดีพระก็ตามท่านไม่คุยเรื่องอกุศลท่านคุยเฉพาะสิ่งที่เป็นอกุศลเสมอ <c oughs> อะไรที่บกพร่องอยู่ท่านเตือนถ้าเตือน เธอให้ปฏิบัติตามแบบง่ายๆฉันก็ทำตามท่านถามเธอว่าเวลานี้เธอเป็นนางฟ้าของสวรรค์ชั้นไหนเธอตอบว่าฉันอยู่ชั้นยามาค่ะที่ตกใจที่ตกใจเพราะว่าผู้หญิงดีกว่าเรา <c oughs> เราจะเป็นคนดอกเด็ก หกเดกปวดท้องเสียท้องอืดอยู่ทุกวันอาการร่างกายเครียดขึ้นทุกวันไม่มีทางดีขึ้นเวลานี้เธอละร่างกายไปแล้วแล้วก็ปอยู่สวรรค์ช่้นเดาวดึงกันบ้างชั้นยามากันบ้างร่างกายเขาแลเธอทั้งหมดไม่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดระดับแรกเป็นสาวขนาดไหนก็เป็นสาวขนาดนั้น รูปร่างหน้าตาเปยนไงก็เป็นอย่างนั้นตลอดมีแต่การรุ่งโรจน์สวยงามมากขึ้นถ้าบุญบารมีเพิ่มเอ้เราเองนี่ยำแย่แก่ลงทุกวันพระส่ายก็ใช้ไม่ค่อยได้ทุกวันงานก็นหนักยึงอยากจะเลิกงานอยากจะพักทุกอย่างเสียหมดแต่ก็พักไม่ได้เพราะมีกฎจำกัด รวมความว่าก็ตามเรื่องทำราวมันเป็นกฎของกรรมเกิดมาชาตินี้มันเป็นเป็นหนึ่งชาติมันจะอยู่ไปเท่าไหร่ก็เชิญมันอยู่ไปตามชอบใจของมันมันจะมีทุกเวทนาขนาดไหนก็เชิญเป็นไปตามชอบใจของมันแต่ก็พยายามรวบรับการงานให้แล้วแล้วเร็วที่สุด ก็อยากจะทำเฉพาะงานภายในคือสอนกรรมฐานพกกุะจิเป็นสุขอย่าบ่นเลยนะคนแก่มาที่พกกี่บน่นเขาเล่าเรื่องเราของเธอต่อไปจึงได้ถามเธอว่าอยากจะดูวิมานวิมานของเธอสวยไหมแต่ความจริงวันดาท่านพุทธบริษัทนางฟ้าคนนี้มีเครื่องแต่งกายแตกต่างจากนางฟ้าสองคน นางฟ้าสองคนที่ที่พูดมันแล้วคนแรกนางฟ้าปูปทะเลเอเธอมีเครื่มีพื้นผ้าประดับกายสีเขียวอ่อนสวยเย็นตาแกลพราเป็นยับสวยงามมากถ้าพูดนี้เธอก็ยิ้มหน้าก็จะยิ้มอดแต่ต่อไปมานางฟ้าปูทู เธอแต่งกายชุดแต่งกายของเธอมีสีเหลืองทั้งนี้เพราะอะไรเธอบอกมาเดี๋ยวนี้เธอบอกว่าเพราะจิตใจจับพระสงฆ์องค์นั้นพระสงฆ์องค์นั้นท่านมีสีเหลืองคือผ้าของท่านเหลืองเธอตอบตอบไปนิดหนึ่งเธอไม่ทราบหรือว่าพระสงฆ์นั้นเป็นพระที่มีความสําคัญ ก็ถามเธอว่ามีความทุกข์ขั้นไหนขั้นชานโลกีหรือเธอตอบว่าไม่ใช่ถามว่าเป็นโลกตระหรือเธอก็ยิ้มถ้ามไม่ใช่ชานโลกีก็เป็นชาญโลกระเธอถามต่อไปเธอก็สันน้าเธอบอกว่าห้ามถามชั้นไหนไม่บอกบอกอย่างเดียวว่าไม่ใช่ชานโลกีอยู่แถวไหน เธอตอบว่าไม่บอกตะวันออกเขาได้ออลองเล่นกับนางฟ้าดู <c oughs> ถามว่าอยู่แถวไหนเธอบอกก็ไม่บอกตะวันออกเขาได้เอยสงสัยว่าอาจจะอยู่ทางทิศตะวันออกพระองค์นี้เป็นพระดีจริงเป็นพระที่มีความฉลาดมากอาจจะมาก็โหตโมตนาในความฉลาดของท่าน ที่ท่านเป็นหมอดูคนชอบหมอดูเวลานี้ใครเป็นหมอดูก็ถ้าคนไหนเป็นหมอดูคนนั้นมีเสน่ห์มากคนชอบมากคนไปมาแ้วพระองค์นี้ก็ะฉลาดแถมให้นึกถึงท่านนี่สำคัญมากการนึกถึงท่านท่านบอกจะช่วยได้ไง่ายๆมีอะไรเกิดขึ้นอุปสรรคเกิดขึ้นอาศัยใจต่อใจประสานกัน อย่างนี้มันไม่ใช่กามารูกเพระพระท่านก็แก่แล้วคนที่ถูกแนะนําก็แก่แล้วเป็นการแนะนําที่จะหลากให้จะเดินสังขารโนตติกรรมฐานอย่างง่ายๆไม่ต้องชมความฉลาดของพระองค์นี้ขอชมจริงๆอยู่ที่ไหนก็ช่างเอิญฟังเทพก็โบรัดทราบวว่าผมโมทนาในความดีของท่าน รู้สึกขอบคุณท่านที่ช่วยกันเจริญโภพุธศาสนาในการเป็นหมอดูดึงคนให้เกิดศรัทธาได้ดีแต่ว่าจะมาไม่ไหวนะได้แต่เป็นหมอดูดูว่าเป็นผู้หญิงรอู้ผชายถ้าจะให้พยายกรน้ะไม่ไหวก็ถามเธอต่อไปว่ามีมหมของเธอแตขาโทษ เสื่อมบรดับเขางฟ้าชั้นยามาใสขาวเป็นแก้วแพรวาวทั้งตัวเหมือนกับวิหารแก้วหรือว่าขอโทษเหมือนกับบรรดบแก้วหรือวิาหารร้อยเม็ดเธอวิมายของเธอก็เลื่องเข้ามาวิมัยของเธอเลื่องมาวิมัยของเธอก็ขาวใสเหมือนกันแพรวาวเป็นเป็นเพชรเป็นะยับเต็มหลังไปหมดวิบานใหญ่ แต่วิมานของเธอมีวิมานแถมวิมานหลังใหญ่ก็มีเป็นวิมานหลังย่อมยๆหรือสองหลังคล้ายๆสถานที่น่งเล่นเธอคงทําบุญไว้มากเธอก็ตอบว่าใช่สมัยที่เป็นหมอดูชอบเป็นหมอดูทางในนไม่เอาคนนั้นแน่เจอเจอตัวดีเขาแล้วคือใช้ทิพยานดู ในการใช้ทิพยานดูนี่มีประโยชน์มากเพราะตอนเช้าก็ต้องคุมอารมณ์ของนิวรณ์ไม่ให้นิวรณ์กวนใจท่านชาวตู่เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วพับก,ก็ต้องจับจิตไล่นิวรณ์กันทันทีถึงก็นั้นมันก็อดกกนใจไม่ได้แต่กวกนใจไม่ได้นานขับนิวรณ์กก่าวไปให้จิตใจผ่องใส่เสมอใครถามอะไรตอบได้ทันที เมื่อขับที่วอนไปแล้วสิ่งที่จับประจําอยู่ก็คือพระพุทธเจ้ากับครูบาอาจารย์พระเทวดาละภูมั้งหลายที่ท่านเมตตา <c oughs> กรุณความว่าจิตเป็นสมาธิเป็นพุทธานสติด้วยสังขารุสติด้วย็นเทวตานุสติด้วย,เป,ววยเป็นประจํากําลังเธอเย่างสูง,สงก็เลยถามเธอว่าอะไรนะที่มันห้อยห้อยอยู่รอบรอบมิมาน ลากดวองแล้วเมื่อถังตักน้ําแต่ถังมันก็เป็นเพชรแพราวอันนี้ไม่ใช่ตรงคําเป็นเพชรแรพราวปัญญบแต่ของที่ใส่ข้างบนก็เป็นเพชรสงขึ้นสวยมากรอบอิมานเธอก็บอกว่านี่คือการถวายสังฆทานที่พระคุณเจ้าจัดให้ใส่ถัง ทางนั่นก็นเลยมาห้อยรอบๆอบวีใหม่ของฉันถามว่าเธอถวายสังฆทานแบบถังๆนี่กี่ครั้งมันยิงมากมายแบบนี้แต่ถังเวลานั้นสวยมากไม่เหมือนถังที่เขาคิ้วถวายสงาังฆทานถังนี้ที่ถวายสังฆทานเป็นถังเก่าของก็ในกระดุมมัว แต่นี้ทุกอย่างเป็นเพชรหมดของข้างในก็เป็นเพชรแพรวพราวยับยั้แสงออกสวยมากเพก็ตอบว่าการถวายสังฆทานจริงๆไม่เกินสิบครั้งเฉพาะสังฆทานถังเพเวลานั้นสังฆทานถังร้อยบาทยังไม่มีมีแต่สังฆทานสังฆทานถังห้าร้อยบาท เงินห้าบาทมันก็หาได้ยากแต่เวลาใครเข้ามาดูให้บยาการเขาให้ก็เก็บไว้ไว,ไว้ถวายสังกทานบ้างไม่ใส่บาตบ้างเวลาพระแดงไครขออะไรขึ้นมาก็ทําบุญกับพระบ้างทุกอย่างที่ได้มาทั้งหมดก็ใช้สมเดการคือกินใช้เองตามความจําเป็นไม่เก็บกักไว้แต่เก็บกักไว้บ้างเพียงแค่ยารักษาโรคป้องกันการเจ็บป่วย นอกนั้นก็ทำบุญหมดคิดว่าเราต้องตายและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนจะตายก็เห็นวิมานที่ชั้นยามานิก,ก่อนถามพระถามเทวดาท่านว่าคนอย่างฉันถ้าตายจากความเป็นคนจะไปอยู่ที่ไหนท่านก็เชื่อด้วยวิมานหลังนี้ วิมานหลังนี้มันเกิดก่อนฉันตายมาก <c oughs> พอฉันได้ทิพยากุยันฝึกได้แล้วแล้วมาที่นี่ได้อาศัยมโนยิทธิมาที่นี่ได้ฉันเอนวิมานหลังนี้แล้ววิมานหลังนี้ว่างจากเจ้านายแต่ว่ามีคนอยู่นั่นคือบริวารถามว่าบริวารของเธอมีเท่าไหร่ ก็ตอบว่าเวลาเปบริวารของฉันเวลานี้มีสี่พันคนเป็นนางฟ้าทั้งหมดเธอบอกให้ดูบริวารของเธอแล้วก็เห็นทุกคนน่าสงบสงดัดก็ถามว่าเขานั่งเงียบเงียบเขาทำอะไรกันเธอก็บอกว่าวิวานีีบริวารทั้งหมดนี้ทำสมาธิก็ถามว่าเธอมีวิมานทำไมมีวิบริวารทำไหมกันนะ ในเมื่อเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาก็ตามเป็นพรมก็ตามไม่มีงานจะเพ่งทำถ้ามีบริวารก็ไม่ได้ใช้บริวารทุกคนต่างคนต่างนั่งหลับตาอย่างนี้ก็ถือว่ามีบริวารต่อไม้จะดีกว่าเรานั่งขี่บันต่อไม้ได้เือก็หัวเราะเธอบอกว่ามันเป็นระเบียบของสวรรค์ ในเมื่อไม่เห็นก็เห็นบริวารเต็มแล้วก็ถามว่าวิมานบริวารพวกนี้มาจากไหนเธอก็ตอบว่าบริวารพวกนี้เป็นคนที่เคยเจริญสมาธิเคยให้ทานเคยรักษาสิงเคยฟังเทศแต่ว่าขาดการสร้างวิหารทานคนประเภทนี้มีมากในเมื่อไม่เคยสร้างวิหารทานวิมานของตัวเองก็ไม่มีอยู่ก็ต้องมาอยู่ร่วมกัน แต่คำมาบริวารนี้ก็ไม่เยาเย้ยทัดรับใช้ถือว่าเป็นเพื่อนแก้เหงาดีกว่ารวมความว่าบุญบรรมีของเธอบรรดาท่านพ้ฟังรู้สึกว่านางฟ้าหมอดูนี่เธอเป็นหมอดูก็กถามเธอต่อไปว่าการเป็นหมอดูของเธอไม่ประโยชน์อะไรบ้างเธอบอกว่าทําจิตให้ผ่องใสตลอดเวลาอารมณ์เป็นสุข ก็าถามว่าเวลานี้เธอมานั่งในกลุ่มของคนที่มีบาปอยู่เบื้องหลังซึ่งมีนางยักษินีคุมอยู่ข้างหลังแต่ความจริงเขาไม่ได้คุมอยู่เขาก็แสดงเป็นภาพเป็นนางยักษินีแต่ความจริงไม่ใช่นางยักษินีเป็นภาพ,พแแสดงการว่าทุกคนยังมีบาปอยู่เบื้องหลังถ้าพลาดจากสวรรค์มาอะไรลงไปเกิดในมนุษย์ก็ต้องลง,ลงเลยถึงไปถึงอบายภูมิ เธอก็ต่อ่าบาปเก่าๆมันมีอยู่ก่อนที่จะมีจิตศรัทธาในพุทธศาสนาจริงๆกามจริงพ่อแม่ก็เป็นคนของพระพุทธศาสนานับถืีพระพุทธศาสนาในการนักืีระหว่างนั้นมันก็ไม่แน่นักที่ว่าไม่แน่เพราะอะไรเพราะว่ากําลังใจว่าตามว่าอะไรว่าตามกันท่านบางท่าน ผู้วาจารย์บางคนพระบางองค์บางทีท่านก็ไม่เข้าใจในพระพุทธศาสนาะบาปานาทิบาตฉันก็เคยทำอาทินาทานมีบ้างตอนเด็กๆเล็กเล็นน้อยการเมลสมเมชาจารย์ขอผ่านไปไม่มีไม่เคยแย่งสามีปัญญาของใคร ถามว่ามีสามีหรือเปล่าเธอบอบว่ามีถามเธอว่าก่อนมีสามีมีสามีพิเศษหรือเปล่าเธอยิ้มเธอถามว่าถามทำไมก็อยากจะทราบรูปร่างหนา้าตาสาสวยแบบนี้มันน่าจะมีคนชอบมากแตกก็ตอบว่าคนชอบมากนตะ่มีก็ได้แต่ชอบฉันก็เขาชอบฉันฉันก็ชอบเขา แต่ว่าฉันก็ไม่ชอบให้ลุนลามถึงขนาดนั้นแค่คุยกันคุยได้แต่ทําอย่างอื่นทำไม่ได้เพราะผิดประเพณีนิยมมีเคร่งคัดมากคนนี้เก่งจริงหรือเปล่าัาศอ้าวเนี่ยคุยกับนางฟ้าว่าตรงจริงทีนะกระรวงความว่าถามว่าบาปที่มีความสําคัญของเธอมีอะไรบ้างถ้าที่พูดมา,ม,ามันไม่หนักเธอก็ตอบว่าบาปที่มีความสําคัญอยู่อย่างหนึง ไม่ถึงกับปรามาทพาร,าร,าระรัตนตรัยแลวปรามมทนักบวชที่ไม่เคารพในพุทธศาสนาเอาเขาแล้วเอาเขาแล้วนี่ด่าฉันหรือเปล่าก็ไม่ทราบนี่นะจักสงสัยก็าถามเทอว่าคําว่าพระรัตนตรยัยเทอบอกว่าพระรัตนตรัยคือหนึ่งพระพุทธเจา้าสองมาทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า สมพระอริยสงฆ์อย่างนี้คือสามลัตนะแก้วสามดวงแก้วจริงๆไม่มีเสียเป็นของดีมากมีแต่ความผ่องใสแต่นักบวชบางคนไม่เคารพพระพุทธศาสนาะอย่างนี้ไม่อยู่ในเกณฑ์ลัตนะไตรเอาเขาแล้วเอาเขาแล้วเออเชื่อใจเต้นตึบตึบๆึบต,บตบใหญ่คนนี้แอโพูดยังไงวะ ก็ถามว่าเป็นยังไงแกก็ตอบว่าการที่ฉันทําบุญแกก็นินทาว่าทําไมทําบุญทําไมต้องไปทําวัดนนตต้องไปทําวันนี้บุญมันก็ได้ทุกวัดเธอก็ยอมรับว่าความจริงบุญได้ทุกวัดแต่กาลังใจมันไม่ฟูมันไม่อินใจจึงตั้งใจทําบุญเฉพาะวัดที่มีความเรื่องใสพระพวกนี้ก็ว่านักบวชพวกนี้ก็ว่าฉันก็เลยไม่ชอบใจ เมื่อว่าฉันมาฉันก็ว่ามังตอนฉันจเจริญกาาในในใรรมฐานแกก็หาว่บาบ้าตอนนี้จนเป็นหมอดูกแกก็เป่าอากาศกับดาวประชาชนว่าจะไปเชื่ออีนี่มันหลอกลวงมันเป็นลูกเจ๊กลูกจีนเนี่ยเขาโทษที่ลืมบอกไปวพาลูกเจ๊กผิวขาวโปรง่งมันเป็นลูกเจ๊กลูกจีนไห่นับถือพุทศศัตนาจริงหลอกลวงแต่ว่าการดูของเธอ ไม่เก็บเงินไม่เรียกเกินไม่เรียกของไม่เรียกอะไรทั้งหมดถ้าเขาให้รับไม่มีการกระเกนคนไม่มีตังให้ก็ไม่เป็นไรแต่การดูของทุกคนต้องนำดอกไม้ทุกเขียนมาครบเขียนคำถามห้าข้อทุกคนมานำดอกไม้ทุกเทียนมาแล้วต้องไปบูชาพระพุทธรูปก่อนแล้วจึงจะประยากรอนให้เกลงความว่าเธอแนะนำให้คนมีบุญ และคนประเภทนี้ระบรรดาท่านพุทธริษัทที่เป็นบริวารระบรรดาท่านทั้งหลายเวลานี้มองนาฬิกามันเหลือเวลาเพีงยี่สิบวินาทีท่าตั้งไว้ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี